เช้านี้ที่อ่างเก็บน้ำโป่งขุนเพชรนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 14 องศา อากาศหนาวมาก เช้านี้เดี๋ยว สายๆออกไป เก็บเบ็ดนะครับ ดูว่าจะได้ปลาไหม ดูนะครับ มีหมอกลงแบบ เยอะมากนะครับ ตอนนี้ไอจากน้ำนะครับ น้ำค่อนข้างเย็นจัดมากนะครับ ตอนนี้ ถ้าใครลงน้ำไปมีโอกาสเป็นตะคริวนะครับ นี่ครับเรือ ที่จะไปเก็บเบ็ดตอนเช้านะครับ ตอนนี้นั่งก่อไฟก่อนนะครับช่วงนี้ เพราะว่าอากาศเย็นมากนะครับ เต็นท์นะครับ ตอนนี้เต็นท์เปียกหมดนะครับ เพราะว่าน้ำค้างแรงมาก เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็ออกไปเก็บเบ็ด มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหมครับวันนี้ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว ไปกันนะครับ
ผมขายให้ มันเด้ ซื้อได้คือ
อันนี้ชาวบ้านมาหาปลานะครับแต่เช้าครับ พายเรือ
ไปเอา ขึ้นจากน้ำสามเที่ยสี่เที่ยนี่
ดูนะครับ น้ำว่าเย็นขนาดไหนนะครับ
ว่าจิมันขายใส่หนึ่งเดียว
ไอขึ้นเลยไม่มีใครกล้าลงน้ำนะครับ ตอนนี้ส่วนมากก็จะนั่งเรือหาปลากัน
นอนกับสองเที่ยสามเที่ยแล้ว
เออ
ลำนี้ฝนตกเบิดคืนน้ำบ่เต็มแล้ว
เออ เรียนอยู่ตรงไปเมื่อตรงใหญ่เติบ
เลียนออกไปว่ามันจมแล้วโอ้ยลอยตั้งหลังโอ้ยใจหายว่ามันละ
ตรงใหญ่เติบอยู่นี่ก็ได้ ยาวพร้อม
ห้าตอกเลยเล็กสามอย่างเต็ม
ยาวพร้อม
บ่แม่นหยังดอกที่ยาวๆเนาะ
ฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือตรงที่ไปปักเบ็ดไว้นะครับ
ผมมักหว่านแห ยามหว่านแหมันตึงดี
เออ
โอ้ยหาแดกมันนี่ก็ตัดเมื่อวานนี่
ฝั่งตรงข้ามนะครับปักเบ็ดไว้ประมาณสัก20หลังนะครับ
ตัดแล้วรุดเปิดลิฟต์ซะด้วยนะ
ดูว่าจะได้ปลาไหม
เนี่ย โอ้มีแล้วรถอะเป็นบาทนะ
เดี๋ยวรออากาศอุ่นๆขึ้นสักนิดนะครับ เดี๋ยวเป็นตะคริว
แสดงว่าบ่ถือ
ตัดมองเริ่มต้นแล้วมันจะบ่ลืม ต้นแล้วมันจังบ่ลืม
อืม
บ่ลงเบ็ด
จอดมองเริ่มต้นมันก็
ครับตอนนี้
บ่หลง
ก็สายแล้วนะครับแต่ว่า น้ำยังมีไอขึ้นอยู่นะครับ
แดดมันขึ้นก็ไปนะ
นี่ครับไอหมอกแบบ เยอะมากนะครับ ตะวันอยู่สูงแล้วนะครับตอนนี้ กำลังจะไปเก็บเบ็ดนะครับดูว่าจะได้ไหมปลา
น้ำเงียบ
ก็
เงียบอีหลี
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มาเก็บเบ็ด ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะมา ใส่เบ็ดไว้2 วันนะครับ2 วัน 2 คืน ดูว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับ นี่กำลังเริ่มนะครับแต่ว่ายังไปไม่ถึงเบ็ดหลังแรก
โอ้ ตาตะเวน
เหลี่ยมตาเนี่ยตะเวน แสงแดด
ตอนนี้อยู่ในน้ำ จะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับน้ำจะอุ่นๆนะครับ
มันขามมาพี่อีหลี
แต่ว่า <laughs> เวลาลงน้ำขึ้นมาแล้วถึงจะมี จะหนาวๆนิดนึงนะครับ
ลงได้เลย
นี่กอเนี่ยพ่อ
นี่ก็จะมีชาวบ้านมา
เนี่ยมอง บักต้น บักตุ้ง
ไม่
ดามดัง
หาปลาเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวไปฟังสิ
เห็นไหมครับมองแทบจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า ไอน้ำขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะยิ่งสายยิ่งไอน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ประมาณ
น้ำเงียบ
สายมากๆก็ไอน้ำก็จะหมดไปนะครับ สังเกตนะครับถ้ามีไอน้ำแบบนี้น้ำมันจะอุ่นนะครับ แต่ว่า จะไม่ค่อยมีใครลงนะครับเพราะว่าอุ่นแล้วพอขึ้นมาปุ๊บ มันจะหนาวนะครับ หนาวสะท้านนะครับเพราะว่าลมพัด ตอนนี้ก็ถึงที่ปักเบ็ดแล้วนะครับกำลังไล่ดูเบ็ดนะครับว่า มีปลาไหมนะครับ แต่ว่าดูเงียบๆนะครับวันนี้ เพราะว่าเนื่องจาก สภาพอากาศน้ำเย็นนะครับปลาจะไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับ แต่มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้กี่ตัว
เงียบไป
<coughs> วันนี้ปักเบ็ดนะครับเราใช้เหยื่อปูนะครับ ที่ใช้เหยื่อปูเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่ได้ มาเก็บเบ็ดตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าถ้าใช้เหยื่อพวกเหยื่อไส้เดือนหรือเหยื่อ อื่นๆนะครับหอยมันจะกินหมดนะครับ แล้วเราจะต้องมาเปลี่ยนเหยื่อบ่อยนะครับ นี่เราใส่ทิ้งข้ามคืนนะครับก็เลยใส่เหยื่อปูเป็นเหยื่อเป็นนะครับ
ไปห้องเข้าใจ
อันนี้ก็กำลังไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับแต่เราจะไม่เก็บนะครับเราจะดูแค่เหยื่อแล้วก็ดูแค่ปลานะครับเราจะใส่ทิ้งไว้อีก คืนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะใส่ ไว้ตอนกลางวันด้วยนะครับ ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ว่าจะได้ปลาไหมนะครับตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวนะครับ มีวะพ่อ มีวะ เดี๋ยวเราแป๊บ นี้มีปลากินเบ็ดแล้วนะครับ เราไปดูกันว่า ตัวขนาดไหนนะครับ ปลาอ่างเก็บน้ำ เหลือส้นพอนะ
มึงดูมอเลยพะนะ ดินตะแคง
นี่นะครับปลาตัวแรกนะครับวันนี้
ตัวซ้ำ เกือบหลอดตัว
โอ้ใหญ่กว่าเม็ดใหญ่กว่า
อยู่
นั่น
ติดมองกัน
น้อยเดียวนึง เพราะใส่กระแจงก็ใส่ในกระแจงนี่กัน
ลูกกล้วยหรอ
โลกลัวอยู่
ก็ตัวนี้ก็ประมาณ โลกว่าๆนะครับ
เอาแต่หางใช่หาง
ประมาณ
โอ้ มันหนาวหน่อยไปต้น
ยังวันด้วนนะมันมอปวด
ติดมอนึงเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวเขาอุ่นใจ
ขนาดตัวปลานะครับ
เคยอุ่นใจ
มันไม่ค่อยได้ทนหนาว <laughs> ยกคนจะไม่อยู่สมัครอากาศเย็น แข็งแล้ว มัดตัวนี้ ถึงจะเลือกกันได้
ถึงเรื่อง
มัดนี่กัน
เห็นน้ำกับเสื่อมจำนั่น
ก็คงสิเป็นนั่นเนาะ ถ้าที่ไหนแต่ตัวก็เป็นตะมันอยู่
อากาศเย็นปลามันจะไม่ดิ้นนะครับ
เห็นที่หลังว่าเอา เห็นน้องมันได้ดอก
เอาขึ้นจากนั้นแล้ว
ทุน
มาดินเลย เย็น อุ่นใจขึ้นหน่อยนึง อีก3ตัวก็พอใจหรอหนาว ทั้งได้เลย
เนี่ย
เนี่ย
ดีทั้งนั้นป่ามาตายนะ
นี่ มีมาอีกแล้วนะครับตัวหนึ่ง ปลาจะไม่ค่อยดิ้นนะครับช่วงเช้าอากาศเย็น
ไม่ค่อยหรอก หนาวไม่ได้ไฟ ตัวน้อยกิน ปลาเป็นปูสิกัด ตัวน้อยก็อยู่ มันก็ตัวน้อย กัดนิ้วพอ ตรงสิ ยังว่าแข็ง แข็งติดออกมา
โอ้ยนี่ก็นิดเดียวพอ
เบ็ดไง
เอา
นี่ตัวเล็กกว่าเดิมนะครับ ปลาตัวนี้
โอ้ติดตาอยู่
ตัวไม่ใหญ่
ตาอยู่ดิ
อันเนี้ย <laughs> กันมันหลุดอ่ะ นี่
ติดตาตัวไหนว่าติดมอจังเลย
เออ
จับปลาจะจับจังที่
ตี
จะจับไก่จับเงาๆ ตัดที่ประมาณนั้นมัน ปัดไปเลยครับจับ
อืม
แข็ง ยอ ปิดหมูตัวนี้นั่นนี่อยู่ผู้เดียวเหงาเอา
อืม โอ้อันนี้ละคือไม่ได้
ติดตาเข้าตาพอดี ออกแล้ว
พอบินดินแห้งวะตำรวจ
หนาว จับปลายขั้นปลาย
แล้วเป่าต้นที่ตัวเองหล่นแล้ว
แข็ง แข็ง จับอีก แข็งมัน ปัดหลุดอ่ะ ติดหม้อวะติดในยังสิบ่เนี่ย
อืม
ว้าย
วันนี้พ่อบอกไม่เอาเยอะนะครับ <laughs> ตั้งเป้าไว้สัก 2-3 ตัวก็พอนะครับ ตอนนี้ได้2ตัวแล้ว <laughs> เพราะว่า
อีก3ตัวก็ดี
ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่ง เก็บมาไม่กี่หลังนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว ครับ อันนี้ชุดที่3ก็ มาแล้วนะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวใหญ่ไหมนะครับ
ตักมาเทเลยพ่อนี่ถอดมาตักใส่ทุกนี่พี่
นี่มาแล้วนะครับ ชุดที่3
ตัวบดปันใด
ตัวที่สอง
ชุดที่ 3ตัวไม่ใหญ่นะครับ อาจจะไม่ถึงโลนะครับ อาจจะสัก 7-8 ขีดนะครับ
มาถึงต่อถึง
มาแล้ว
อืม
มันบาดมันกัดมันนอน
เฮ้ย โอ้ยังตัวมันบุ่นเนาะ
ติดตา มันกัดมัน
ยังพอมันดินบ่แห้ง ปูท้อง เอาละท้อง ท้องวุ่นวายแล้ว
นั่นแหละ
นี่นะครับปลาช่อนล้วนๆนะครับ
ท่อนอย่างเดียว แต่ตรงนี้มีจากหลังไม่พอ
บ่ บ่มี
ก็วันนี้ เก็บเบ็ดครบ3ชุดนะครับก็ชุดที่3ก็ไม่ได้ปลานะครับ ก็
แสดงว่าตีแน่เลยนะพ่อเนาะ
วันแรกนะครับก็ได้ปลาทั้งหมด4ตัวนะครับก็น่าจะ อยู่ประมาณ3โลกว่านะครับเพราะว่าได้ตัวโลกว่า2ตัวแล้วก็ตัวไม่ถึงโล2ตัวนะครับ ก็ ถือว่า พอได้กินนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ หาเป็นอาชีพนะครับ
ตีไหนหาไหนอ่ะ
เป็นวิถีชาวบ้านหาปลาทำอาหารกินไปในแต่ละวันนะครับ แต่ก็มี หลายๆครอบครัว
ใช่แต่พอ
แถวนี้เขาก็หาเป็นอาชีพนะครับ ก็วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ เมื่อวานเห็นชาวบ้านเอาไปขายนะครับก็จะมี
เบ็ดดีๆ
ที่เป็นปลาเศรษฐกิจตอนนี้นะครับก็จะเป็นปลาบู่นะครับ
โอ้นี่
ปลาบู่กิโลกรัมละ300 บาทนะครับเมื่อวานมี ชาวบ้านเอาไปขายนะครับก็
นุ่มเลยนี่ไหม
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 10-15 วันนะครับไปขายครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ
บางต้นเนี่ย
ก็ถือว่า พออยู่ได้นะครับ สำหรับชาวบ้านนะครับ ก็
นี่แหละมาน้ำกัน
หาเป็นอาชีพเสริมหลังจากทำไร่ทำนานะครับ
ก็ได้
เขาว่า
มาน้ำร่องกันใส่
เนี่ยครับปักเบ็ด
ร่องนอกก็
ใส่มองนะครับ
ใกล้รอบไว้แล้ว
แต่ว่าเขาก็จะใส่อยู่
มาหา
แถวๆหน้าอ่างเก็บน้ำนะครับ พอดีจุดที่ผมมาหาเนี่ยจะเป็นจุด
คือ
บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับ ปลาช่วงนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปลาจะลงไปแถวหน้าอ่างแล้วครับเพราะว่าน้ำลง
มันแน่นเลย
อันนี้ก็จะ บริเวณ แถวอ่างเก็บน้ำนะครับก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภูเขาอีกอันหนึ่งนะครับภูเขาแถว ทอดยาวไปแถวหน้าเขื่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาวัดนะครับ ตรงที่ผมอยู่ก็จะเป็นติดเขาวัดนะครับเป็นที่เป็นสวนกล้วยนะครับ นี่ก็จะมาปกติพ่อก็จะมาหาปลาแถวบริเวณนี้ครับประจำ ก็ หาส่วนมากก็หากินบ้างขายบ้างนะครับพออยู่ได้ในแต่ละวันนะครับ
เลยตายยันเปลี่ยนเมียเอง
ก็มาฝั่งนี้
ไปคุย
นี่ก็จะเป็นคลองขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่บริเวณป่านะครับปกติส่วนมากจะไม่ค่อยลงไปที่คลองเท่าไหร่
เอาตัวใหญ่เลยพ่อ
ถัดคลองไปก็จะเป็นภูเขานะครับนี่เขาจำปานะครับ ก็ มีไร่มีอะไรอยู่บนเขานะครับ
ยังบ่มีแนวติ
โอเควันนี้ก็น่าจะจบภารกิจนะครับก็สรุปได้ปลาทั้งหมด4ตัวนะครับปลาช่อน ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ3กิโลกว่าครับ
มีหลังเดียวน่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับ ว่าตอนเย็นจะได้ปลาไหมเพราะว่า ตอนนี้ก็
หมองนี่มันเหมาะ
ใส่เหยื่อไว้ต่อนะครับ แล้วก็ตอนเย็นจะมาดูอีกทีว่าจะได้ปลาไหมแล้วก็จะ เปลี่ยนเหยื่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็ดูอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยตามกันต่อไปนะครับ
ขอทำไรก็สิได้สำนันหนูพูดเถอะเอ้ย
เสร็จภารกิจเช้านี้นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์มันนั่นเตือนนี่ฝากไหม
มาดูปลานะครับ เสร็จภารกิจเช้านี้
มันบ่เห็นแล้วป่า
ห้องนี้ก็ได้ หลังหนึ่งครั้งหนึ่ง
ปลา อันนี้สายแล้วนะครับ แดดร้อน
อุ่นจังเลยเหรอเนาะ โอ้หนักเลย
ประมาณ3โลกว่านะครับ แต่ละโล สัก2ตัว
เป็นไงกันเนี่ย
ตายบ่ตัวหนึ่ง
โอ้
อู้บ่ตายบ่ตาย
เห็นอยู่ นี่
มันแกล้งตาย
หนาว
มันหนาว
ที่มันแข็ง โอ้สิ่งนี้ก็หมดตัวแรก
เออตัวแรกมันก็ใหญ่กว่ามูล
นี่นะครับ ตัวเริ่มนะครับ
อีพ่อถือปลาดู ถือปลา
คือจังเลย
ถือปลาเนี่ยถ่ายรูป
พ่อถือคนละตัวตัว <laughs>
เออ
นี่ครับ ตัวละโลกว่านะครับ2ตัว
หนึ่งสอง
เริ่มเทิมนะครับ
หนึ่งสองสาม
ก็บ่เงยเงยหน้าแหน่
อ๋อผมมึงปลาเนาะ
ก็เมืองป่า
มันมาติงเลยมันหนาว
อืม
หนาวคักหนาวเนี่ยถ้าปลายังมาติงเลย
อันนี้พ่อบอกขอแค่3ตัวนะครับ ก็เลยได้มาแค่4แต่ตอนเย็นค่อยลุ้นกันใหม่นะครับ
อืม
อันนี้ขังไว้ก่อน
มาเอาไปต้มบ่
เอา เดี๋ยวเขาจะเอาตัวไหนเอาเส้นนี่
คือไป เออใส่เอา
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว ไป
พ่อกับปิดอีหยังคือบ่ใส่ไป
ไปต้ม
พ่อก็จับตัวเฮ้ย
เอาตัวน้อยๆก็พอเอาไปต้ม
จับโอ้เอาตัวไหนก็จับบนทุกคนสู้เพียง
เอ้า ผู้ใดสิอั่น จับเนาะมือ
เท่าไหร่ละจับเอาเรียกเอา
โอ้
ต้ม
จับแล้วก็ได้
บ่ผม ลงเอาเขาลงแล้ว
ตัวน้อยๆก็พอต้มไม่ต้องต้มตัวใหญ่หรอก
จับออกไม่ตัว
อืม
หรือว่าที่ต้มตัวใหญ่
โอ้ยก็ต้มตัวใหญ่แล้วเว้ยเนาะ
ต้มตัวใหญ่ก็ได้ต้มตัวเดียวเลย
กระเทินกินกระตัวใหญ่เนาะ
ตัวเมื่อวานได้ตัว
ตัววันอย่างนี้ เอาตัววัน
แม่นค่ะ ตัวมื้อวานจ้ะ มันสิตาย <laughs> ตัวใดบุดแล้วตัวมื้อวาน
นี่ตัวบ่ถืกเบ็ด อือ
จับยากตัวบาดนี้
ออกได้เยอะเลย
ให้หันแล้ว
เดี๋ยวก่อน
บ่เลี้ยว
ตั้งหัว จมตั้งหัวออก
เฮ้ย
ค่อยๆ จับ มันเอา
กว่าก็บ่มาจับเนาะ เอาตัวมื้อวานเนี่ย จับบ่ล่ะ ตัวใดตัวมื้อวาน